นี่
นี่ขึ้นมาถ่ายข้างบนขึ้นไปถ่ายข้างบนก็ได้
โอ้มันถ่ายวิดีโอ
ฮะ โอ้โหถ่ายวิดีโอด้วย
เออขึ้นไปถ่ายข้างบน
อืม
ถ่ายไปให้เขารู้เออประเทศไทยบ้านอย่างนี้ก็มีนะ ไม่ธรรมดานะ
อุ้ย เสียเลย
อันนี้
เจ็ดสิบสามเจ็ดสิบสามปีแล้วนะบ้านหลังนี้นะ
อันนี้
โหเจ็ดสิบสามปีอะฮะ
จ้า อีกหน่อยก็ถึงร้อยปีนี่
อ่า
สร้างปีน้าน้องเกิดได้นี่
ว้า อืมอืมบ้า เดี๋ยวถ่ายไปถ่ายมาตกตก
อย่าให้ตกนะ ช่างภาพอย่าตกบ้านนะ
เจ้าของบ้าน
อืม
เจ้าของบ้านตายแล้ว
อันนี้เจ้าของบ้าน
ใช่ครับ
บ้านตายหมดแล้ว
เนาะสมัยก่อนเนาะเอาอีเบะไว้นี่เนาะ
เออ
เออ เนี่ยตรงนี้แหละ
บ้าน
ในข้างในครัว
บ้านตาสีนนท์
อือหือ
เป็นไงล่ะ ชั้นชั้นไหนเนี่ยชั้น ชั้นเนี่ยตรงน้ำน่ะอันนั้นน่ะไฮไลท์ของบ้านเลยนั่นน่ะ ตรงชั้นน่ะ
ฮะ
เห็นแล้วใช่ไหม
น้อยอย่างว่าไอ้จิมจะอองไอ้จิมจะได้โอ้ยไปเลย
เออ
หาก็มาตาย
ตอนแรกนะว่ามันจะได้อัน
อืม
คือคนคือว่ามันงามคือแต่เก้าที่
<laughs> ว่าละยกไป
มันเห็นแล้วมันบอกเป็นเท่านั้น
เออว่าละยกไปนะแต่ก้าวมันก็เป็นไหมฮึ
เออมันเป็นไม้น่ะเนาะมันดอนเขาเป็น
อืม